ปลาดุกพี่น้องปลาดุกแม่ไข่อีกแล้ว โอ้โห ตัวหยัง ตัวอะไรโอ้ปลาดุกครับพี่น้อง ปลาดุกมาอีกแล้วปลาดุกมาอีกแล้วนี่ รอบสองครับปลาหยังพี่น้องอึ๊บ นี่ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกโอ้ ปลาดุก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 ปลาไหลพี่น้อง ปลาไหลพี่น้องปลาไหล นี่ ปลาไหลปลาไหลปลาไหลเย้ สวัสดีครับผมอ่ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาหาใส่เบ็ดครับพี่น้องใส่เบ็ดนำห้วยครับพี่น้องมื้อนี้ เบ็ด40กว่าหลังครับ เฮ็ดแล้วใหม่ๆเฮ็ดเองครับพี่น้องใส่เหงื่อ ขี้กระเดียนครับผมเหงื่อ ดิน ไส้เดือนนี่ เหงื่อขี้กระเดียนครับพี่น้อง เนี่ย ใส่เลาะห้วยครับพี่น้องมื้อนี้ ฝนตกเมื่อคืนลองเบิ่งว่าเป็นไงน้ำมันไหลดี ไปพี่น้อง ใส่เบ็ดนำกันครับผม พาพี่น้องไปหาใส่เบ็ดครับมื้อนี้ ไป ที่เสียบเมียของผมครับผม เสียบ ไปด้วยไอ้เนี่ยครับ ด้วยหัวใจลงมา เบียบปึ๊บ นี่ครับ นี่แบบนี้นะครับไปครับลงไปเสียบ ปลาพี่น้องปลา เสียงปลาปุ๊บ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 นี่ผมพี่น้องเลย ไอ้ไม้ต่อไปครับผมพี่น้องมาเนี่ย ฮ้อนตัวไหนพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้อง เนี่ย ใส่น้ำห้วยจังซี่แหละครับพี่น้องเนี่ย นี่ละน้ำไหลจังซี่ละนะครับ ใส่เลยเนี่ย เสียบโลดเนี่ย เดี๋ยวมันก็มาเอง อ่ะพี่น้อง เดี๋ยวเป็นใส่เบ็ดให้มันแล้วก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมันสิบ่แล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้อแลงครับผมว่าสิเป็นจังไดโอ้ยขึ้นทางไหนเนาะ มาลุ้นกันครับผมว่าสิเป็นจังไดมื้อเดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดจักบาทก่อน ใส่ลำเลาะห้วยนี่แหละครับพี่น้องไป ไปครับผม เดี๋ยวเจอกันมื้อแลงครับ อ่ะพี่น้องเรียบร้อยครับ ไปยามเบ็ดรอบแรกนำกันครับผมบาดนี้ ได้เวลาแล้วออกมาแต่ในบ้านครับฮอดเพิ่งฮอดเขาจะฮอดเถียง ไปพี่น้องไปยามเบ็ดครับรอบแรกที่เป็นยังไงไปเบิ่งนำกันครับผม เอ้ย พี่น้อง มาดูหลังแรกนำกันครับผม ว่าจะเป็นจังได เบิ่งครับ หลังแรกเป็นจังไดครับเงียบกริบหรือจังได โอ้พี่น้อง เงียบกริบครับพี่น้องหลังแรก พี่น้องหลังสองครับผม หลังสองก็เงียบแล้วคือ เงียบเบิดแล้วคือพี่น้องเอ้ยเนี่ย อ่ะเปลี่ยนเงียบอีกก่อนครับผม เอาเลยพี่น้อง มาแล้วครับแต้มแรกพี่น้องปลาอย่างน้อ นั่นน่ะปลาอย่างน้อพี่น้องเบิ่งกันนะ มาแล้วมาแล้วแต้มแรกพี่น้อง อหย่างนี้ โอ้ปลาไหลพี่น้อง ปลาไหลพี่น้องปลาไหล เนี่ย โอ้ปลาไหลปลาไหลปลาไหลเย้ โอ้นี่แต้มแรกมาแล้ว เป็นไงพี่น้อง อ้าวมาแล้วมาแล้ว แต้มแรกครับปลาไหล มาอยู่ โอ้กินลงเด้อครับพี่น้องเอ้ยตายวะบาดนี้ ตาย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  กินลงเด้อแท้ ว้า โอ้ เอา ย่านได้ตัดสายหรอกพี่น้องเอ้ยตัวเนี้ย ตัดสายครับผม แต้มแรก รอบแรกพี่น้อง ได้ปลาไหลตัวเดียวครับผม สำเพ็ญนั่นแหละครับผม โอ้ยเหงื่อมันไอ้นั่น เบิดเร็วครับพี่น้อง น้ำมันพัดปัตตานีเหยื่อมันออกจากไอ้เบ็ด เดี๋ยวเบิ่งครับรอบสองว่าสิเป็นจังได เซาเมื่อยก่อนโอ้เบิ่งพี่น้องคือยังฝนสิตกนี่ลมก็บ่มีพี่น้อง นิ่งกิ๊บเลย เฮ้ยตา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 ยเดี๋ยวนี้อาการนี่ ตายพี่น้องอาการนี่ฮ้อน <laughs> เฮ้ยพี่น้องเดี๋ยว เสมอครับเดี๋ยวไปถ่าเบิ่งรอบสองกันครับผมมื้อนี้สิเอาสักสองรอบครับ สองรอบละ นอนเสมอพี่น้อง <laughs> แล้วก็ยามอีกเที่ยนึงมื้อเช้าครับผมไป เสมอกันครับผม ปึ๊บมาปึ๊บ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 เอาแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้วพี่น้องวือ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 รอบสองครับคือมาแล้วมาแล้วมาอีกแล้ว รอบสองครับปลาอย่างพี่น้องอึ๊บ นี่ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกโอ้ปลาดุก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  เอ้ย มาแล้วพี่น้องมาแล้ว เอ้ย สนุก เฮ้ยพี่น้อง ปลาดุกครับผม ใส่ บะใหญ่กระดอครับใส่นี่เหลืองๆครับปลาดุกเหลืองดูนี่ ปลดแจ็คข้าวก่อนครับผม โอ้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว ฮันแน่ ฮันแน่ แม่นอย่างเนาะไม้เก่าครับไม้ปลาไหล เนี่ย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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่นี่ เอ้ยเอาแล้วพี่น้องอู้ โอ้เชื่อเชื่อเชื่อโอ้ย เอ้ยเฮ้ยนี่ นี่โตครับตัวหยัง ตัวอะไรโอ้ปลาดุกครับพี่น้อง ปลาดุกมาอีกแล้วปลาดุกมาอีกแล้วนี่ พี่น้อง มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว ใส่ปลาดุกครับผมอู้ปลาดุกไข่พร้อม ปลาดุกไข่พร้อมพี่น้องปลาดุกไข่พร้อมเนี่ย ท้องปุ้งปุ้งพี่น้องเนี่ย เอ้ยออกแก้มครับพี่น้อง เนี่ยเป็นไงล่ะ สุดยอดพี่น้องเดี๋ยวปลดก่อนครับปลดก่อนนี่ โอ้ หลังสุดท้ายคือมาแล้วพี่น้องอุ้ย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  หลังสุดท้ายพี่น้องหลังสุดท้าย สุดซอยมาอีกแล้วอู้อู้อู้ โอ้ ปลาดุกพี่น้องปลาดุกแม่ไข่อีกแล้ว อู้อู้อู้ อู้ โอ้เอาขึ้นทั้งฟังเอาขึ้นทั้งฟัง ใจ เนี่ย ปลาดุกแม่ไข่พี่น้องเอ้ย หุ่นเอ้ย เหลืองอุ้ยหุยพี่น้อง ว่า เป็นไงล่ะครับ เป็นไงล่ะครับ ปลาดุกเหลืองอุ้ยหุย เนี่ย <laughs> ยอด เอาพี่น้อง เดี๋ยวปลดเกินครับ ปลดเกิน โอ้ย โอ้ ฮ้อน เอาพี่น้อง เรียบร้อยครับผม ผลงานสองรอบครับ เนี่ย โอ้ ว้าว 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 สองรอบครับ แต่เหยื่อเบิดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้ก็ได้ว่าสิไปเก็บเบ็ดเลยครับพี่น้อง เหยื่อเบิดแล้ว โอ้ย เสีย เบิดแล้วพี่น้อง ขุดมาหน่อยโพด เฮ้ย เสียดายครับพี่น้องเอ้ย ว่าสิย่างเลยเนี่ย เบิด เบิดแอดแสดครับพี่น้อง เหยื่อเบิดแอดแสด เบิดแอดแสด โอ้ย ตาย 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 พลาดเลย โอ้ ได้เก็บเบ็ดเลยพี่น้อง บัดตอนนี้ ว่าสิยามยามมื้อเช้าอยู่ แต่บ่คือหรอกครับผม ไป ได้เก็บเบ็ดครับรอบที่สาม โอ้ ได้ยามสองรอบพี่น้อง รอบสามมาท่านมีแต้มอยู่พี่น้อง เบ็ดใกล้เบิดแล้ว เออ เอา เอา อีหยังหั่น อีหยังคือพันกันจังซี่ บุย โอ้ เซ่ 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 ไป แม่นหยังล่ะนี่ พี่น้องเอ้ย มาแม่นหยังคือเป็นจังซี่ละบาด แม่นหยังล่ะครับเนี่ย บุย เอา เฮ้ย งงเลยนี่ ป๊าด พี่น้อง มาบ่ทันบ่ โอ้ย โอ้ย แม่นหยังอันนี้พันไว้ เอ้า อันพุ้นก็พัน ว่า เฮ้ย เอ้ย เรียบร้อย เสียดายครับเอ้ย พี่น้องเอ้ย หาพี่น้อง พ้อกันอีกหมายหนึ่งครับ ครับผม ทำเป็นผลงานครับ เนี่ย ปลา เบิ่งครับว่าจะได้จากเท่าใด วันนี้มีกี่แต้ม ไม่ยากเลยนะ แกะยากกันหน่อย พี่น้อง วันนี้ก็นี่แหละครับผม นี่ นี่ ผลงานมื้อนี้ครับ เหยื่อเบิดครับพี่น้อง เหยื่อมันเบิด เหยื่อบ่เบิดกะสิเข้าท่าอยู่ครับ เหยื่อปลาเบิดก่อนได้เลย นี่แหละครับ ปลาไหลหนึ่งตัว ปลาดุกสามครับผมพี่น้อง มาพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว พ้อกันคลิปหน้าครับผม มื้อนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ